สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำวุ้นพอนเดลิงกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นแผงแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆฟักทอง เอาไปทำฟักทองก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาทำวุ้นพอนเดลิงก็ได้นะคะ เวลาเทเราจะเทประมาณ 2 ครั้งต่อ1พิมพ์ หนึ่งชิ้นนะคะ เราก็จะเทวุ้นสีก่อนนะคะ จะเป็นฟ้าเขียวเหลืองส้มอะไรก็ได้นะคะ พอเริ่มตึงๆ เราก็จะเทวุ้นที่มันเป็นวุ้นตัวที่มันเป็นสีน้ำตาลเป็นสีขนมปังนะคะ พอเทเสร็จนะคะ เราก็จะมาประกบกัน เดี๋ยวเราดูในคลิปเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะก็ใช้วุ้นกะทินะคะ เรามาผสมสีวันนี้เพนผสมไว้ 3 สีก็คือ ฟ้านะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ เวลาเทใส่พิมพ์เนื่องจากพิมพ์มันมีความเป็นทรงสูงอยู่เยอะนะคะ ดังนั้นเราจะใส่ประมาณ 1 ช้อน ใช้ 1 ช้อนครึ่งของช้อนกินข้าวเพื่อทำเป็นหน้าที่เขาคล้ายๆกับมันเป็นสีนะคะ ก็เท 1 ช้อน นะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ 1 ช้อนกินข้าวกับอีกครึ่งหนึ่ง นะคะ เราทำทีละครึ่งก่อนนะคะ นี่ได้ตัวหนึ่งฝั่งแล้วนะคะ แล้วเราก็มาทำ สีชมพู 1 ช้อนกินข้าวครึ่ง นะคะ กะโดยประมาณค่ะ นะคะ แล้วก็รอมันตึงๆ แล้วเราก็จะมาทำตัวที่มันเป็นขนมปัง นะคะ เดี๋ยวเรารอตึงๆ เดี๋ยวเรามาหยอดฝั่งต่อไปกันค่ะ พอวุ้น ขั้นแรกที่เราเทไปมันเริ่มตึงๆนะคะ เราก็จะ ใส่วุ้นที่มันเป็นตัวขนมปังลงไปนะคะ สีที่เป็นผสมเพนจะใช้สีเหลืองไข่กับสีน้ำตาลนะคะ ผสมกันให้นั่นมัน สีออกเป็นคล้ายๆสีขนมปังนะคะ แล้วก็เราจะมาใส่นะคะ ทั้งด้านที่มันมีตัวที่มันคล้ายๆกับ ตัวที่มีสีอยู่แล้วกับด้านนี้นะคะ ด้านที่มีสีอยู่แล้วเนี่ยใส่เข้าไปอีก1ช้อนกินข้าวนะคะ ใส่เข้าไปเลย นะคะ ส่วนด้านที่มันเป็น ที่ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย เราจะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนกินข้าวครึ่งนะคะ ต่อ1ฝั่ง นะคะ พอเราเทใส่ให้เต็มแล้วเสร็จแล้วเราก็จะรอมันแข็งแล้วเราก็จะมาประกบ นะคะ ให้มันเป็นชิ้นพอนเดลิงค่ะ พอวุ้นแข็งแล้วนะคะ เราก็จะเอาวุ้นออกจากพิมพ์ เราจะเอาออกฝั่งเดียวก็คือจะเป็นฝั่งสีก็ได้หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้เพื่อที่จะมาประกบ เป็นคู่กันนะคะ วิธีแกะก็คือจริงๆมันก็หลุดง่ายมากก็คือเอานิ้วดันจากในใต้พิมพ์มันก็ จะเด้งขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาออกมา ปึ้ง นะคะ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเราทำต่อไปนะคะ เราก็จะเอาวุ้นใสนะคะ เอาวุ้นใสหน่อยนึง นะคะ หยดไป ไม่อย่าใช้เยอะนะคะ เพราะว่าเวลาถ้าใช้เยอะเวลาประกบ แล้วเดี๋ยวมันปริ้นออกมานะคะ ใส่แล้วเราก็ใส่วุ้นที่สีลงไปนะคะ กดนิดนึงให้เขาติดกันนะคะ โอเค นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม นะคะ ดึงออกมาจากพิมพ์ นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป นะคะ เวลาประกบในแม่พิมพ์เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องช่วยจับทรงเขาเยอะนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเพนทำอีกอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว เอาออกแล้วก็ให้ดูอันที่ทำสำเร็จจะเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะ พอมันแข็งแล้วนะคะ เราก็ดึงเขาออก ดึงให้ ร่อนออกจากพิมพ์นะคะ ดึงให้ห่าง นะคะ เสร็จแล้วก็คว่ำออก โอเค ไม่หลุด โอเค ก็ได้มาเป็นพอนเดลิง เดี๋ยวกลับด้านอีกหน่อยนะคะ เป็นพอนเดลิงนะคะ ทีนี้เรามาดู นะคะ เมื่อกี้เพนบอกว่า 1 อันที่เพนทำตรงนี้เพนใส่ 1ฝั่งเนี่ยประมาณ2ช้อนครึ่งนะคะของช้อนกินข้าว ช้อนแบบนี้ นะคะ ทีนี้ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากประกบนะคะ ก็สามารถเท ประมาณ1ฝั่งเนี่ยเทเป็น1ชิ้น ได้เลย เพราะว่าช่องเขาสูงก็ขายเป็นชิ้นอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็มันก็ไม่ได้ต่างกันกับพวกนี้มากนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ ก็จะเล็กลงหน่อยนะคะ เดี๋ยวเพนจะเทียบ ขนาดฝั่งนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้จะเล็กลงน่ารักเชียวนะคะ อันนี้เพนใช้ ชั้นละ1ช้อนก็คือจะใช้ฝั่งละ2ช้อน นะคะ มันก็จะได้อันย่อมลงมานะคะ พวกนี้เวลาเราขายเราสามารถจะขายเป็นอย่างนี้แล้วหรือจะประกบ จะตกแต่งหรือว่าจริงๆเอาเป็ดออกมาวาง เนี่ยแล้วเราก็ขายมันก็น่ารักดีนะคะ ก็คือ ขายไปเป็นเซตไปเลยนะคะ แล้วก็อาจจะตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะคะ มันก็น่ารักนะคะ โอเคค่ะนะคะ ถ้ามีคำถามอะไร นะคะ ก็ อาจจะต้องมารบกวนมาถามที่ Facebook ของร้านนะคะ เพราะว่าถ้าถามใน YouTube ไม่มีเวลาว่างไปตอบนะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าติดปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามา ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ